ข้ามดีกว่ามั้ง
ไฟห่างปล่อยมันเถอะ
สวัสดีท่านผู้ชม ล่องเรือน้อยหาหอยหาปลามาแล้วจ้า ได้ทุกหอยหอยขม หอยเชอรี่ เยอะแยะเลย เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูว่ามากน้อยแค่ไหน <laughs> คุณตากับคุณยายหาปลาไม่ได้ ลงข่ายหาปลาได้นิดหน่อย ก็เลยลงงมหอยไปเลย งมหอยก็ได้กินเพื่อนๆ เยอะแยะ ไม่ร้อน
งม
มันพอได้อยู่นะหอยขมอ่ะ
เนี่ยตัวดีกันนะ
ตัวใหญ่ เห็นเขาลง แต่ตรงแถวเนี้ยยังไม่มีคนลง
เออ
มันน่าจะได้เยอะอยู่หรอก
เดี๋ยวได้หลายอยู่นะ
เพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนลงงม
เขาลงฝั่งขนุนกันเยอะไง
ใช่ใช่
<laughs> หนีแล้วหนีฝั่ง
แถบนี้ยังไม่มีคนลง เขาบอกตลิ่งมันชัน
ครับ
ไม่มีใครลง นั่นแหละได้หอยนั่นแหละดีที่สุดแล้ว
โลต้องหลายตังค์อันเนี้ย
ฮะ
โลต้อง50
หอยขมอะนะ เลอ
50
เราไม่เอาหรอกเอาไปกิน
เออเขาเอาไปขายอะนะ
ที่บ้านมันกินกัน
เอาไปขังไว้
พักคืนหนึ่ง
มันอยู่ได้หลายวันหน่อย
ครับ ขังให้มันคายขี้ฝุ่น
จ้า
ขี้ผงขี้อะไรเนี่ย
คายขี้ผงสักคืนสองคืน
ครับ
ถ้าลงหายังไงก็ได้กิน
ครับพอได้
อยู่ในคลองไม่เป็นไร
มาทางบ้านเรามันไม่มีที่หากินไม่ไหว มันอยู่กรุงเทพมีแต่น้ำเน่าไม่ไหวอ่ะ
อ๋อ น้ำมันไม่ดี
น้ำไม่ดีด้วยโห ปลาก็กินไม่อร่อยหรอกไม่ไหว
อันนี้ถ้าคนอยู่เยอะก็อย่างเงี้ยไม่แน่เหมือนกันว่าเดี๋ยวก็กินไม่ได้
ใช่ใช่
ตอนนี้
ไอ้นั้นหมู่บ้านมันก็น้ำมันก็จะลงตะคลองมันก็ลงคลองอย่างเดียวไปไหนไม่ได้อ่ะหมู่บ้านมันแน่นนะ
คนอยู่ ใช่ หมู่บ้านมันแน่นคนมันเยอะ
มันลง
เนี่ยนะเพื่อนๆนะบรรยากาศหาปลา
<laughs>
ไม่ได้ปลาก็ได้หอย
ได้หอย
ของกินเยอะแยะอยู่บ้านริมคลอง อยู่อย่างนี้ก็ไม่ค่อยหาหรอก
ครับ
เพราะเราอยู่แค่สองปาก
ใช่
ไม่ต้องหาก็พอ
ไม่ต้องหาพวกมาบางวันได้เยอะ จับให้โยนให้เยอะแยะ
บางทีเขาก็ได้นะจังหวะของคนเราไม่แน่
จังหวะเขาได้เยอะเขาก็เอาให้แต่เราไม่ค่อยเอา
เออ นะ ครับ
แต่น้ำใจเขาให้ก็ต้องเอาอ่ะ
ครับครับมันเยอะอยู่ บางจังหวะเขาได้อะบางทีเรามาแล้วมันน้ำมันยังเยอะ
มันเยอะ ใช่
มีปีไหนมาน้ำแห้งคลองหูปลาบานเลยนะในเนี้ย
จ้ะ
เดี๋ยวเขากักน้ำมันไว้ทำนาแล้วมั้งครับ
มัน ช่วงฝนมาสักพักหนึ่งเนี่ยน้ำมันเอ่อขึ้นมาเยอะมากแล้วเขาเลยมาปล่อย เขามาปล่อยออก
ไข่นี่ก็ อ๋อ
ข้ามดีกว่ามั้ง
ไข่ห่างปล่อยมันเถอะ
อ๋อตรงนี้เป็นตอเหรอ ถ้าเป็นตอถึงว่ามันมีปลา ก็มาหาปลาอยู่ตรงช่วงเนี้ย
ต่อไม้มันเป็นเสาอะไรไม่รู้ต้นไปเลย
นะ
ทีมันตื้นเราก็ยังได้
ก็มาหาปลาอยู่ตรงช่วงเนี้ยเขาได้ปลา เราไม่รู้ว่าข้างล่างมันมีอะไร <laughs>
ต่อไปเลย
มีหอยขมตัวใหญ่ๆ
ชาวนา คนช่วงนี้ ไม่กลัว
ดีนะคลองนี้มันไม่มีกินนะ ชาวบ้านเยอะ ผมไม่ไหว
มันก็มีเหมือนกันแต่มันไม่มาก
ไม่ค่อยเจอนะ
ไม่เจอเลย
โอ้โหทางบ้านไม่ได้เลยอย่างนี้เราตายแล้วเกาะกันอุตลุด
นั่นแหละอันนั้นแหละที่ไม่กล้าลงอ่ะไม่กล้าลงน้ำเลย สวยๆ หอยขมตัวใหญ่ๆ
ใหญ่ๆเราเลือกเอาตัวใหญ่อะ
เลือกเอาตัวใหญ่สวยๆ ตัวเล็กก็ไม่เอาเพราะตัวเล็กก็เอาไว้ต่อ
ทำพันธุ์ไว้ก่อน
ให้มันไปต่อ เพราะมันวนอยู่ตรงนี้แหละ
ครับ
มาหาวันไหนก็ได้กินขอให้ลงน้ำ
ของ อยู่ตรงนี้ บางทีก็เจอมันไม่โตนะ
อ๋อ
เยอะแต่ตัวมันเล็กตัวไม่โต
อ๋อ มันไม่ทันคน
ครับ เนี่ยปลามันจะอยู่ตรงนี้มันเป็นพุ่ม
เพราะเมื่อก่อนถ้าเขาไม่มาไอ้ที่เราเอาไอ้ที่ให้มันแอบให้มันอยู่อ่ะปลาอยู่เยอะ
มีคำว่าพัฒนาคลองด้วยนะ
ให้มันมีปลามีที่อยู่
มีที่อาศัยอยู่ ถึงว่าทีนี้เดี๋ยวเขาลกเขาจะหาว่าเราทำรกกันเสร็จเลย
ใช่
นั่นก็เยอะแล้วนะ
เยอะแล้วก็เก็บไปเถอะ มันได้ลงแล้ว
นานๆเราก็มาทีนึงนะ
มันเก็บไว้ได้หลายวัน
ครับ
ใช่อะไรมันเย็นดี
เย็นๆนะ
อยากที่
เพราะว่าถ้ามันเยอะเราก็ต้มแล้วก็จิ้มไว้แล้วก็ฟรีซไว้
ต้มไว้ได้ต้มแก่นะ
ต้มแกะหัวแล้วก็ฟรีซไว้
ไว้ได้นาน
เวลาเราแกงคั่วเนาะ
ครับ
อร่อยนะ
สูตรนี้เขาสูตรกับใบทับพลูหน่อยนะ
ใช่
ใบทับพลู หอยชะพูแล้วก็ ชะอมอะไรเงี้ยถ้าใส่
แกงใส่ผักอะอร่อย
ยิ่งคนใต้เขาจะแกงพริกใต้เขาบางที
กิ้มเอาแต่หัวแต่หัวเก็บไว้
เอาแกจับไว้ด้วยเดี๋ยวฉันจะลง
ที่เขา
ไปเคลียร์ไข่ดูใช่มันติดตัวหรือเปล่า
<laughs>
จับเรือไปด้วยแกนไปตรงนี้
อยู่บ้านเดินไม่ได้หยุด
เออ
ร้อน
เพราะอยู่นิ่งๆไม่ได้เวียนหัว
ครับ ครับ
<laughs>
เก็บไปเลย
ไม่ติดอะมั้ง
มันไม่ติดอ่ะ
มันน่าจะ ปลานะมันมีนะงมยังเจอแต่มันน้ำมันเยอะมัน เข้าชาย